สวัสดีครับพบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับวันนี้วิเคราะห์การประจำวันที่ 20 สิงหานะ เวลาอัดก็ประมาณ 6:45 นะครับ มาดูกันใน Time Frame Day น่าจะเป็นวิเคราะห์เหมือนเดิมเนาะแผนมันยังใกล้เคียงกับเมื่อวานมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ในกรอบ sideway ภาพใหญ่ใช่ไหม Day Daily วิ่งกันอยู่ในกรอบนี้เนาะเราก็บอกไปว่าโซนด้านล่างน่าซื้อโซนด้านบนน่าขายใช่ไหม เมื่อวานเนี่ยแท่งเนี่ยมันเป็นแท่งที่เบรกลงมาปิดต่ำเลยนะแต่ประเด็นคือตอนที่มันปิดลงมาเนี่ยมันลงมา อยู่ในโซนนี้เนาะตรงนี้มันเป็น ต้องเรียกว่าเป็น breaker block ก็ได้นะครับเป็นบล็อกที่ถูก break out ขึ้นไปจากแท่งเขียวขนาดใหญ่ใช่ไหมตรงนี้มันก็เลยเป็นแนวรับพอดีมันจบแดงโดยที่มันจบในโซนนะครับ ที่จริงถ้าดูตามโมเมนตัมระยะสั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นขาลงแหละ อันนี้นะแต่ว่าอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่เมื่อวานว่าถ้าจะใช้ time frame day ในการวิเคราะห์เนี่ยมันบอกเราได้ไม่เยอะนะครับ เราก็เลยถอยไปดูใน time frame เล็กนะครับในชั่วโมง ซึ่งเมื่อวานนี้เราบอกไว้ว่า แผนเป็นแบบนี้เนาะทวนของเมื่อวานนิดหนึ่งบอกว่า 19บอกว่าถ้าจะ buy ให้รอ buy ด้านล่างนะครับ 3310 33 3290 นะครับ แล้วก็ถ้าแผน sell ให้ sell ประมาณ3 3340 ลงมานะครับแปลว่า ได้ทั้งสองขาเลยเนาะเมื่อวานเราไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งบอกว่าถ้ามันปิด close channel นี้เนี่ยมันจะกลายเป็น bearish flag ใช่ไหม ลงมาแล้วก็พักตัวเป็น flag แล้วก็ลงต่อเนาะยืนยันด้วยการ break out trend line ชุดนี้ปุ๊บกลับไป sell ที่ 3340 เนาะถ้าใคร zoom in ก็ไปดูจะเห็นว่ามันกลับมาเก็บนะครับ มันกลับมารับ อันนี้เนาะเป็นเทคนิคที่ เอาไว้ใช้ตอนที่มัน break out นะครับเพราะว่าเบรกไปแล้วกลับมารับก็เข้าที่กลับมารับนี่แหละ แล้วก็จะได้มี stop loss ที่มันชัดเนาะถ้ามันเบรกจริง มันไม่ควรขึ้นไปเกิน high ใช่ไหมแล้วก็ stop loss ที่ข้างบน ในวิธีการนะครับ ส่วนวันนี้ ที่มันลงไปถึงนะไม่ใช่เมื่อวันนี้ดิ เมื่อคืนที่มันลงไปถึงนะครับ ก็ที่โซนเราเลยนะครับ เราบอกว่าตรงนี้มันเป็น breaker block ใช่ไหม3310ถึง3315ที่เราให้ไอเดียไว้เมื่อวาน ก็ rebound ขึ้นมานะ วันนี้ขึ้นมาดูดีกว่าเมื่อวานนะครับ ลองเปรียบเทียบนะ2สวิง ผมจะให้ไอเดียเพิ่มเติมในการสังเกต อันนี้เมื่อวานเนาะลองดูชุดนี้นะครับ เมื่อวานเราบอกว่าเขาขึ้นมาไม่สวยเลย เพราะว่าไม่มี fair value gap ขึ้นมาไม่ชัดเจน เกิดแท่งลังเลเยอะๆ อย่างนี้เนาะมันเหมือนการพักตัวเพื่อลงต่อมากกว่า ผมถึงบอกว่าตี trend line ไว้ว่าหลุด trend line ปุ๊บ ก็ sell ตามได้ ส่วนวันนี้ลองดูอันนี้บ้าง ผมว่าค่อนข้างแตกต่างนะครับ เราเห็นเขียวเกือบทั้งวันนะครับ อันนี้เนาะเห็นเขียวเกือบทั้งวัน แล้วก็แต่ละแท่งเนี่ย มีแท่งที่มีขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะครับ สามารถสร้าง fair value gap ได้ มันจะมีช่อนนี้แหละที่เริ่มจะขึ้นไม่สวยละ ก็แตกต่างกันนิดนึงแตกต่างกันนิดนึงสังเกตเนาะอันนี้มันเขียวแดงสลับกัน อันนี้มันเขียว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 ซะเยอะเนาะแปลว่าวันนี้ขึ้นแบบมีนัยยะมากกว่า อีกอันนึงก็คือ ดูพวก idea support จาก indicator นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราจะเห็นว่า เอ้ยเขาเริ่มก่อร่างสร้างตัวเนาะก็ค่อยๆ ใน time frame เล็กค่อยๆ มาเป็น bullish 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 มาเห็นไหมแต่เมื่อวานที่เราดูเราบอกว่าตรงนี้เป็นสีเทาหมดเลย แปลว่ามัน sideway ทุก time frame ใช่ไหมแต่ตอนนี้ เขาเริ่มสร้างฐานเป็นฝั่งขึ้นแล้วนะเขียวมาใน time frame เล็กอยู่เนาะทีนี้ตัวที่จะใช้ในการ confirm เรื่องอื่นเช่น volume เนาะเราจะเห็นว่าตั้งแต่เช้าเนี่ย volume มันเก็บสะสมของ ฝั่ง buy เป็น aggressive นะครับ เห็นไหมจากเปิดวันมาค่อยๆเก็บแล้วก็ buy มาตลอดเลย volume เป็น aggressive ฝั่ง buy เนาะแต่ว่าจริงๆ วันนี้มีนัยยะฝั่งขึ้นมากกว่านะครับ นี้ก็ต้องมาหาต่อละ ถ้าเป็นจะเล่นฝั่งขึ้นตรงนี้สายเกินไปหรือเปล่าต้องมาดูเนาะถ้า ขึ้นมาเรามาหาแนวรับแนวต้านก่อนแล้วกัน แล้วก็มาลองดูว่าถ้าจะย่อย่อเท่าไหร่แล้วค่อยน่าเข้าเนาะ เออเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูก่อนว่าตรงเนี้ยเนื่องจากว่าโครงสร้างหลักๆเนี่ยมันเป็นขาลงอยู่ใช่ไหม นี่เนาะเราก็หาแนวกรอบง่ายๆในการ confirm ว่าเมื่อไหร่จะหลุดขาลง ถ้าเป็น time frame ชั่วโมงเนี่ยมันต้องขึ้นไปยืน 3358 ซึ่งไกลใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้สัญญาณแบบอื่น เช่น เราตีเป็น regression มา ตี regression ไว้ เราก็จะได้กรอบเนาะซึ่งมันก็จะแคบลงกว่าที่เราจะไปรอ horizontal line แนวต้านด้านบนในการ confirm ถูกไหมก็จะกลายเป็นว่า break channel ชุดนี้ ออกไปถึงจะกลับตัวขึ้นได้ แปลว่าโซนแนวต้านที่มันจะเป็นจุดที่คนฝั่ง sell ก็จะ sell เนี่ย มันก็จะมีอยู่เนาะ อ่ะตรงนี้นะครับแปลว่า trend line เนี่ยหนึ่งอันละ แล้วก็มี swing high เดิมอยู่ด้วย แถมตรงนี้เป็น golden zone ถูกไหมอ่ะตรงนี้เป็น golden zone ของฝั่งลงนะ ฝั่งลงก็เป็นอันนี้ แปลว่าตรงนี้มีแนวต้าน ถ้าจะยืนยันการขึ้นต่อก็ควรจะเป็นภาพแบบไหน ภาพที่ทะลุแนวต้านออกมา กลับมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นต่อไป test ได้ เอาอันนี้เป็นนัยยะนะครับ swing high ชุดนี้เนาะ เป็น internal structure นะ แต่ว่าผมเอาเป็นแนวนัยยะแล้วกัน ชุดนี้ เป็นแนวนัยยะ ถ้ากรณีเล่น breakout concept เหมือนเมื่อวานเลย เบรกชุดนี้ได้รอย่อเพื่อจะขึ้นต่อไป test 58 ไป test 3,400 อะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะ แต่ว่าอย่าเพิ่งคาดหวังไกล เพราะว่าระหว่างนี้เดี๋ยวต้องรอ ข่าวการเจรจาเนาะ ส่วนแปลว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะใส่ไว้ก่อน ต้านสำคัญอยู่ตรงนี้ แบบส่วนแนวรับถ้าเป็นยังไงผมมองว่าโซนตรงเนี้ยมันเริ่มจะไม่คุ้มในการจะเข้า buy แล้วผมมองว่าถ้าย่อลงมาแล้วค่อยน่าเข้าอ่ะน่าเข้ากว่าเพราะว่า stop loss มันจะชัดเจนใช่ไหมแล้วก็แคบ ตรงนี้ผมมองขึ้นไปอีกนิดนึงก็น่าจะติดโซน golden zone ติด swing high ละเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้ม แผนก็เลยมามองต่อเนาะว่าถ้าจะเข้าก็มาหาว่าโซนนี้เขาสร้าง demand ไว้ให้เราเหลือไหมเนาะก็จะมีตรงนี้นะครับ อันนี้เนาะก็เป็น demand ก็ได้ใน time frame ชั่วโมงนะครับ เราขอเช็ค 4 ชั่วโมงด้วย 4 ชั่วโมงสร้างไว้ให้หรือเปล่า 4 ชั่วโมงก็สร้างไว้ให้แล้วก็คือกรอบเดียวกันอ่ะใกล้เคียงเอาอันนี้ได้เลยนะผมว่า ก็ใช้เป็น 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยใกล้เคียงกัน ก็เป็นตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญไปเลย แต่ว่าถ้าเขาย่อกลับมาตรงนี้ เราอาจจะโฟกัสในตรงนี้เป็นจุดในการเข้า buy ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เขาขึ้นไปแบบมีน้ำหนักเนาะถ้าไม่ผ่าน golden zone กลับมาตรงนี้ ก็มีนัยยะในการที่เราจะเข้า ฝั่ง long เพราะว่าอันนี้จริงๆแผนที่เข้า3315มันต้องเข้าแต่เมื่อวานเนาะวันนี้มาตามกันก็ลองดูถ้ากลับมารับก็ตรงนี้เป็นแนวรับ ส่วนถ้าเกิดว่าคิดว่าจะไม่ลงเราอาจจะต้องตามเนาะอาจจะต้องรอ เรียกว่า buy สูงก็อาจจะต้องไป time frame เล็กๆเข้ามาละ15 นาทีหรือ 5 นาที อันนี้ 15 นาทีนะครับ 15 นาทีก็จะมีชุด ที่พอจะโฟกัสว่าจะกลับมาตรงไหนได้บ้างก็จะเป็นชุดนี้นะครับ 15 นาทีอยู่ตรงนี้ประมาณโซนนี้นะครับ 3326เดี๋ยวเป็นจุดเข้าของ 15 นาที 15 หรือ 5 นาทีเนาะต้องบอกว่า 5 นาทีด้วยซ้ำนะ3326แปลว่าอ่ะอันนี้สำหรับสาย FOMO ไม่ได้เอาคุ้มราคามาก ขอให้มีของขึ้นไปก็รอซื้อแถวๆ3326 ใครรอคุ้มกว่านั้นก็ 3314 stop loss ที่ low 3310 ส่วนฝั่ง sell ผมมองว่าด้านบน 3345 น่าเข้า น่าเข้าเนาะ น่าเข้าแล้วก็ลงมาไม่เยอะนะ ไม่ได้คาดหวังไกล โดยเฉพาะถ้ามันเบรกขึ้นไปนะ ก็อาจจะต้องยอมนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะไป test ด้านบน เพราะฉะนั้นแนวต้านด้านบนก็อยู่ข้างบน แค่นี้ไม่ยากนะวันนี้ผมไม่ได้มองไกลนะ มองแค่นี้แหละ ส่วนถ้าหลุดลงมาด้านล่างมีที่ไหนบ้างก็คือแผนเมื่อวานนะครับ แผนเมื่อวานเราอยู่ที่ประมาณ 3,290 90 เนาะคือแผนเมื่อวานนะครับ เราให้ส่งประมาณนี้แล้วกัน ส่วนด้านบนคิดว่าจะหลุดไหมไม่น่าหลุดมั้ง ไม่น่าหลุดขึ้นไปเร็วขนาดนี้ ผมมองว่ายังไงน่าจะต้องรอ ผลการเจรจาหรือไม่ก็รอข่าว การประชุมที่แจ็คสันโฮนะครับ แจ็คสันโฮภาพนี้ ส่วนใคร sell ก็ แยกเป็นแผนๆเนาะเขียว อันนี้รอ break out เป็นน้ำเงินละกัน แล้วก็ฝั่ง short ก็ลองข้างบนเนาะรอ short ด้านบนอาจจะลงมาอันนี้ได้ เป็นสี แดงละกัน แต่ว่าแผนมีเท่านี้ ถ้า sell แถวๆ45 หรือ 58 นะครับ ถ้า buy ก็รอย่อ26 หรือ 14 ถ้าหลุดอันนี้ลงไปยอมก่อน แล้วไปหาดักเข้าที่ 3290 แผนวันนี้ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ